ครับผมช่างเล็กปืนยิงปลาครับวันนี้จะให้มันดูตัวแรง ตัวนี้อัดได้5คู่6คู่ครับแต่ตอนนี้อัดไปแค่5คู่ ไก่ส่วนไก่ก็จะเป็นเซฟนกครับ ไก่ไม่มีกระดิกนะ ตัวนี้ว่าจะจัดโปรครับ 4,500 พร้อมส่ง รวมส่งพร้อมยิงครับ สนใจทักแชทได้เลย กระบอกเดียวนะ มาจัดโปรครับ 4,500 พร้อมยิง รวมส่งครับ ปีกไม่งอนะ ตรงนะ เดี๋ยวจะให้ดูล่อง มองเห็นไหม ตรงนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ